บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทย ของเซียนเขมราฐกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยของเซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวเน้นตัวกันตัวรองคือกัน เลขติดเลขวินเพิ่นแม่นเด้อพี่น้อง บ่เคยหลุดเด้ บ่ว่าลาวว่าไทย เซียนเขมราฐ เอามาตามกันวันที่ 1 ธันวา 2567 เนาะพี่น้องเนาะ หลักฐานเก่าก็จักไว้ใส่ เพราะว่าเลขวินเพิ่นมันเข้าบ่เคยหลุดดอก เลขวิน เลขติดเลขวิน พี่น้องเฮามีตัวดีก็หามาใส่ของเพิ่นได้ คันบ่มักเพิ่นจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกัน เซียนเขมราฐ เบิ่งเลขติดบนล่างเพิ่น เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างเพิ่นสิมี 3 5 6 9 สิมีสี่ตัวพี่น้อง เลขติดบนล่าง 3 5 6 9 วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง 5 บนล่างเพิ่นให้วิ่ง5 กับ 6 เพิ่นเน้นที่5 เด่น5รอง6ถ้าพี่น้องมัก3มักเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะอันเป็นเลขติดบนล่างของเพิ่น เลขติดบนล่าง เด่น 5 3 6 6 กับ 3 6 กับ 3เพิ่นมาเน้นให้ที่ เพิ่นเน้นให้3 5 5 3เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าของเพิ่นเป็นบนล่างไปกลับ เพิ่นเน้นให้ที่53มาเบิ่งตัวรองบัดนี้ ตัวรอง 9 3 9 4แต่ว่าตัวรองเพิ่นขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเพิ่น ตัวรองเพิ่นขีดเป็นตัวเน้นนำมันล่ะ เพิ่นขีดเส้นใต้ฮะ ตัวรองของเพิ่น แสดงว่าตัวรองนี่ขีดเป็นตัวเน้นนะนี่ มีตัวรองตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่น ตัวรอง ตัวกัน ก็ถือว่าบ่หลายดอกพี่น้อง ทั้งตัวเด่น ตัวเน้น ตัวรองก็สิมีแค่หกคู่หนึ่ง บ่หลายที่ เลขบ่หลายเด้ เพิ่นเขียนมาให้ละเอียดดีอยู่เด้ 54 ตัวกันเพิ่น เลขพี่เลขน้อง เลขอ้ายเลขน้อง ตัวกันของเพิ่นเลขพี่เลขน้อง มันมักเลขพี่น้องเห็นบ่ 32 แล้วก็ 21 เห็นบ่ เลขอ้ายน้อง เลขพี่เลขน้อง เห็นบ่พี่น้อง เลขมันมา เลขมันมักมาเลขพี่เลขน้อง เห็นบ่ 32 แล้วก็ 21 เห็นบ่ ระวังเด้อ ตัวกันของเพิ่นนี่ 54 56 นี่ ระวังเด้อ เอา บัดทีนี้ตรงแล้วพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ รัฐบาลไทย เซียนเขมราฐ วันที่ 1 ธันวา 2567 เลขติดบนล่างเพิ่นมี 3 มี 5 มี 6 มี 9 นี่ เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่ 5 กับ 6 เน้น 5 ส่วนตัวเด่นของเพิ่นนี่ 53 63 นี่ เพิ่นเน้นที่ 6 เพิ่นเน้นที่ 53 นี่ ตัวรอง 93 94 ตัวกัน 54 56 เห็นบ่พี่น้อง ระวังเด้อ เลขพี่เลขน้อง เขียนตามเพิ่นส่งมาให้นี่พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เซียนเขมราฐ อันนี้คือลายมือเพิ่นนี่ นี่ เลยแคปเอาลายมือเพิ่นก็ได้นี่ คันว่ามักตัวใหญ่ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คนวันที่ 1 ธันวานี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม